จุดที่ผมอยู่บริเวณนี้คือภูเขียวนะครับ บ้านแดงภูเขียวครับก็ท่วมที่นี้ท่วมระลอกที่สามแล้วนะครับ นาข้าวไร่อ้อย มันสำปะหลังตอนนี้ เสียหายหมดนะครับ อย่างข้างๆที่ผมอยู่นี่ก็เป็น ไร่อ้อยส่วนจุดข้างๆนี่เป็นนาข้าว ชาวบ้านบอกว่า ระลอกที่สามแล้วแล้วก็รอบแรกเนี่ย น้อยรอบที่สอง ก็คือยังพอรับไหวแต่รอบนี้บอกว่า ไม่มีข้าวจะกินแล้วนะครับเพราะว่าท่วมแบบเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อน ซ้ำซ้อนหลายครั้งมากสำหรับในช่วงของฤดูฝนปีนี้ เส้นทางจุดใหญ่ตรงนั้นเป็นสี่แยก บายพาส บ้านแดงตรงไปก็คือจะไปภูเขียว ถ้า ไปทางจุดนี้ก็จะไปชุมแพ นะครับไปชุมแพ ก็ตอนนี้รถเล็ก ไม่สามารถสัญจรได้ โอ้โหได้ตัวใหญ่มากเลยโอ้โห โอ้โห ปลานิลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจับให้อ่ะเอาเลยครับ โอ้โห ดีใจด้วย <laughs> ดีใจดีดีใจมากเลยครับปกติเห็นได้ตัวเล็กๆใช่ไหมครับนี่ตัวใหญ่ มีทั้งปลาปลานิลนะครับตัวใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวแง้มเดี๋ยวไปฉิบ เดี๋ยวไปจะอด ได้อ๋อมีปลาสลิดพี่ได้ปลาสลิดด้วยพี่ก็ได้ปลาตัวใหญ่เหมือนกันนะครับมีปลาสลิดปลาฉลาดแล้วก็ ปลานิล เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
<laughs> ไปต้มยำค่ะ
ปลานิลนี่ต้องต้มยำแล้วใช่ไหมถ้าตัวเล็กๆคือหมกเหรอครับ
ค่ะ
โอเคโอ้โหตัวใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นโลไหมครับ <laughs> เดี๋ยวมันไปฉิบโอเค จับดีๆนะครับโอเครอดแล้วครับ ตัวใหญ่มาก